ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ สองพันสามสิบ ลงสู่เหวลึกไร้ขอบเขตอีกครั้ง หลังจากจัดการทุกอย่างแล้ว จางลั่วเฉินก็รีบไปที่สุสานกระบี่ตัวเอง เขาเพียงไปที่นั่นเพื่อรวบรวมยันสยบโลหิตขั้นมหาเซียน และในไม่ช้าเขาก็กลับมาที่สำนักเทพโลหิต ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นติดตามเขาในครั้งนี้ ก่อนออกเดินทาง จางลั่วเฉินได้ยืนยันกับสื่อมิงหยวนแล้วว่ายันสยบโลหิตขั้นมหาเซียนได้ถูกสร้างขึ้นสำเร็จแล้ว ต้องบอกว่าความสำเร็จของสื่อมิงหยวนในการสร้างยันนั้นน่ากลัวจริงๆ เขายังไม่ได้กลายเป็นมหาเซียนพลังสมาธิ แต่เขาสามารถสร้างยันสยบโลหิตระดับมหาเซียนได้แล้ว หลังจากการต่อสู้ครั้งก่อน โลหิตอมตะได้รับความสูญเสียอย่างหนัก แม้ว่าพวกเขาจะยังคงจับตาดูสุสานกระบี่ พวกเขาก็ไม่กล้าทำอะไรบุ่มบ่าม ด้วยเส้นทางพิเศษ จางลั่วเฉินเข้าไปในบริเวณตระกูลเจิ้นหยูอย่างลับๆ โดยไม่ดึงดูดความสนใจของใครเลย หลังจากผ่านจารึกศักดิ์สิทธิ์โบราณแล้ว นักพจน์เต่าน้อยอัศจรรย์ก็พุ่งออกมาจากไหนก็ไม่รู้ อัศจรรย์ จางลั่วเฉินจะเป็นคนที่น่าสนใจในช่วงนี้ ข้าน่าจะไปกับเจ้าด้วย แทนที่จะทำให้ข้าที่น่าสงสารผู้นี้คอยอยู่ที่นี่ในฐานะจับกัง และพลาดสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากมาย นักพจน์เต่าน้อยอัศจรรย์กล่าวอย่างเสียใจ จางลั่วเฉินส่ายหัว เป็นที่น่าสนใจอย่างนั้นเหรอ ข้ากำลังต่อสู้กับคนอื่นๆที่นั่น ข้าสามารถทำได้โดยไม่ต้องสนใจอะไรขนาดนั้น นอกจากนี้อย่าแสร้งทำเป็นน่าสงสารต่อหน้าข้าเลย เจ้าไม่ได้ทำงานที่นี่เพื่อตระกูลเจิ้นหยู เจ้าแค่ต้องการภาพกลุ่มดาวคันไถมาเป็นรางวัล เออใช่สิ เจ้าได้ศึกษาภาพกลุ่มดาวคันไถมาระยะหนึ่งแล้ว ความสำเร็จของเจ้าในด้านสร้างค่ายกลนั้น มาถึงขั้นปรมาจารย์นักสร้างค่ายกลหรือยัง นักพจน์เต่าน้อยอัศจรรย์ยิ้มและพูดด้วยความพยองอย่างเย่อหยิ่ง มันก็ชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องพูดอะไรมากเลย ข้าน่ะน่าเชื่อถือกว่านกฮูกตัวนั้นมาก ทักษะการสร้างค่ายกลของมันไม่ได้ใกล้เคียงกับข้าเลยด้วยซ้ำ จางลั่วเฉินยื่นมือออกมาและแตะจมูกและพูดว่า ตอนนี้นกฮูกตัวนั้นดูเหมือนจะเป็นปรมาจารย์นักสร้างค่ายกลเหมือนกันนะ ไม่เลวนี่ แม้ว่ามันจะเป็นปรมาจารย์นักสร้างค่ายกลแล้ว แต่ข้าก็ยังแข็งแกร่งกว่ามันอย่างแน่นอน นักพจน์เต่าน้อยอัศจรรย์ทำหน้ามุ่ย ตั้งแต่แรกเริ่ม นักพจน์เต่าน้อยอัศจรรย์และเสี่ยวเหยไม่เคยอยู่ในหน้าเดียวกัน และตราบใดที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน พวกเขาก็จะทำให้กันและกัน และทำให้สิ่งต่างๆมีชีวิตชีวามาก จางลั่วเฉินยิ้มเบาๆ และกล่าวว่า เจ้ายังคงต้องซ่อมแซมจารึกศักดิ์สิทธิ์ต่อไปนะ ไม่เช่นนั้นตระกูลเสินอาจจะนำภาพวาดกลุ่มดาวคันไถกลับไปนะ เจ้าจะไปไหนก็ไปเถอะ อย่ามารบกวนงานของข้าเลย นักพจน์เต่าน้อยจ้องมอง เมื่อต้องศึกษาภาพเหมือนของกลุ่มดาวคันไถ นักพจน์เต่าน้อยอัศจรรย์มีความกระตือรือร้นอย่างแท้จริงกับการซ่อมแซมจารึกศักดิ์สิทธิ์โบราณ เท่าที่เกี่ยวข้องไม่มีสถานที่ใดที่จะดีไปกว่าการศึกษาความลับของค่ายกลมากไปกว่าในสุสานกระบี่มิงหวังแล้ว ท้ายที่สุดแล้วมีสถานที่ไม่กี่แห่งที่มีจารึกศักดิ์สิทธิ์โบราณลึกลับมากเท่ากับที่นี่ จางลั่วเฉินส่ายหัวเบาจากนั้นก็พุ่งตรงเข้าไปในส่วนลึกของบริเวณตระกูลเจิ้นหยู ทันทีที่เขาไปถึงพระราชวังสุสานกระบี่ จางลั่วเฉินก็เห็นสื่อเหลินที่ทักทายเขาอยู่ด้านนอกพระราชวัง พี่จางมันผ่านมาสักพักแล้วนะเจ้าดูดีขึ้นมากกว่าเดิมอีกสื่อเหลินยิ้มมาทักทายเขา จางลั่วเฉินก็ยิ้มตอบเช่นกัน ดูเหมือนว่าเจ้า ประมุขน้อยจะมีชีวิตที่ดีนะท่านลุงสื่อและผู้เฒ่าสื่อเป็นยังไงบ้าง ใช่พวกเขาสบายดีพี่จางข้าขอโทษด้วยเมื่อเมืองเซี่ยงหมิงและคฤหาสน์นกยูงถูกโจมตีโดยโลกสวรรค์ พวกเราในตระกูลเจิ้นหยูไม่สามารถช่วยเหลือเจ้าได้เลย เฮ้ยมันเป็นเพียงเพราะว่าตระกูลของเราอ่อนแอเกินไปและจำเป็นต้องปกป้องการลอบโจมตีของโลหิตอมตะในเวลานั้น ท่านปู่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุดในการสร้างยันดังนั้นเราจึงไม่กล้ารบกวนเขา ดวงตาของสื่อเหลินแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งและเขารู้สึกเสียใจอย่างมาก ในตอนนั้นจางลั่วเฉินได้ช่วยเหลือตระกูลเจิ้นหยูโบราณอย่างมากหากไม่มีจางลั่วเฉินก็จะไม่มีตระกูลเจิ้นหยูโบราณในวันนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อจางลั่วเฉินต้องการความช่วยเหลือพวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้และรู้สึกละอายใจอยู่ในใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จางลั่วเฉินตบไหล่ของซือเหลินขณะที่เขาส่ายหัวเบาๆแล้วพูดว่า ข้ารู้สถานการณ์ของตระกูลของเจ้ามากกว่าใครๆ คนของเจ้ามีหน้าที่ที่สำคัญมากและถ้าสุสานกระบี่หมิงหวังล่มสลายเพราะข้าไป ข้าจะเป็นคนบาปไปชั่วนิรันดร์ เอาละเอาละเราเป็นพี่น้องกันดังนั้นเราปล่อยมันไว้อย่างนั้นเถอะข้ามีสุราดีๆที่นี่ไว้เรามาดื่มกันทีหลังดีกว่า เมื่อได้ยินสิ่งนี้รอยยิ้มก็ปรากฏบนใบหน้าของสื่อเหลินเขารู้ว่าจางลั่วเฉินเป็นคนแบบไหนดังนั้นเขาจึงไม่พูดอะไรมากโดยธรรมชาติ มาเถอะไปพบท่านปู่ก่อนสื่อเหลินกล่าว จางลั่วเฉินพยักหน้าเล็กน้อยและเข้าไปในพระราชวังสุสานกระบี่พร้อมกับสื่อเหลิน ไม่นานหลังจากนั้นจางลั่วเฉินก็ได้พบกับสื่อมิงหยวน เมื่อเทียบกับตอนที่เขาจากไปสื่อมิงหยวนก็อยู่ในสภาพที่ดีมากขึ้น ผิวของเขาแดงกล่ำในขณะที่เขาฟื้นตัวจากความบาดเจ็บอย่างเห็นได้ชัด คารวะท่านผู้อาวุโส จางลั่วเฉินก้าวไปข้างหน้าและโค้งคำนับ สื่อมิงหยวนยิ้มอย่างใจดีและพูดอย่างอ่อนโยน ไม่จำเป็นต้องมากพิธี สิ่งที่เจ้าต้องการอยู่ในกล่องนั่นแล้ว ดวงตาของจางลั่วเฉินขยับและจับจ้องไปที่กล่องผ้าไม้ต่อหน้าสื่อมิงหยวน เอ๊ะเดี๋ยวนะกล่องผ้าไม้สรุปแล้วมันคือกล่องผ้าและกล่องไม้ จางลั่วเฉินก้าวไปข้างหน้าและเปิดกล่องผ้าไม้ อืมอืมผ้าไม้ก็ผ้าไม้ ภายในกล่องนั้นมียันแวววาวที่ทำมาจากกระดูกเซียน ยันถูกแกะสลักด้วยอักขระที่สลับซับซ้อนอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ และเพียงแค่มองดูมันก็ทำให้ใครบางคนเวียนหัวได้ ยันสยบโลหิตระดับมหาเซียน ตามคัมภีร์ลับโลหิตอมตะ สามารถปราบปรามจักรพรรดิโลหิตแห่งโลหิตอมตะได้ และมีพลังอันน่าเหลือเชื่อและน่าสะพรึงกลัวในระดับที่เท่าเทียมกัน ถ้ามันถูกใช้เพื่อจัดการกับโลหิตอมตะภายใต้ขั้นมหาเซียน แม้แต่ชนชั้นสูงอย่างซิเวถูเสินจื่อก็ไม่สามารถป้องกันมันได้ หากพวกเขามียันสยบโลหิตในระหว่างที่โลหิตอมตะโจมตีสุสานกระบี่ โลหิตอมตะเหล่านั้นคงไม่กล้าแสดงอาการหุนหันพลันแล่น น่าเสียดาย ข้าทุ่มสุดตัวแล้ว และแทบไม่ประสบความสำเร็จในการปรับแต่งยันสยบโลหิตระดับมหาเซียนนี่เลย สื่อมิงหยวนถอนหายใจ จางลั่วเฉินเปิดกล่องผ้าและมองไปที่สื่อมิงหยวนและพูดว่า ท่านผู้อาวุโส ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของท่าน สำหรับท่านที่สามารถสร้างยันสยบโลหิตขั้นมหาเซียนได้ ข้ารู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้งแล้ว เออใช่สิ ข้าได้รวบรวมกระดูกเซียนและเลือดเซียนไว้จำนวนมาก ด้วยความสำเร็จของท่านในวิถียัน ข้าแน่ใจว่าท่านสามารถสร้างยันสยบโลหิตระดับเซียนและระดับราชาเซียนได้จำนวนมาก ขณะที่เขาพูดอย่างนั้น จางลั่วเฉินก็มอบแหวนมิติให้กับสื่อมิงหยวน สื่อมิงหยวนช่วยเขามามากแล้ว และจางลั่วเฉินจะมารับยันสยบโลหิตขั้นมหาเซียนด้วยมือเปล่าได้ยังไง เขาได้เตรียมสิ่งของมามากมายไว้แล้ว เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณ มีคำพูดที่ว่ากระบี่ที่ดีต้องใช้เหล็กที่ดี และกระดูกของเซียนและเลือดเซียนที่เขารวบรวมมานั้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ดีที่สุดในมือของสื่อมิงหยวน ขอขอบคุณผู้ถือกระบี่ สื่อมิงหยวนไม่ปฏิเสธและยอมรับของขวัญเพียงอย่างเดียว สุสานกระบี่ถูกจ้องโดยโลหิตอมตะมาตลอด และสิ่งของที่จางลั่วเฉินมอบให้กับเขานั้นมีความสำคัญมากจริงๆ หลังจากคุยกับสื่อมิงหยวนสักพัก จางลั่วเฉินก็เดินออกจากบ้านของสื่อมิงหยวน และไปที่บ้านของสื่อเหลินแทน จางลั่วเฉินดึงสุราผ่านหัวใจที่ตาบ้าขี้เมาเป็นคนสร้างขึ้นมา สุราชั้นดีควรแบ่งปันให้กับพี่น้องที่ดี นี่มันสุราชั้นดีนี่ เพราะมันช่วยเพิ่มพลังสมาธิของข้าได้จริงๆ สื่อเหลินอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจหลังจากจิบไปหนึ่งแก้ว จางลั่วเฉินก็กระดกแก้วไปด้วย สำหรับเขาสุราผ่านหัวใจมีเพียงผลเล็กน้อย แต่เขาชอบรสชาติของมันมาก เป็นเรื่องน่าเสียดายที่สุราผ่านหัวใจจะต้องใช้โชคลาภในการผลิต ไม่เช่นนั้นเขาคงจะขอให้ตาบ้าขี้เมาทำให้เพิ่มอีก จางลั่วเฉินยิ้มและกล่าวว่า ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากผู้อาวุโสบ้างไหม ดีมากเลย ท่านปู่สอนข้ามากมายเกี่ยวกับยัน และข้าก็ยังมีหนทางยาวไกลก่อนที่จะเข้าใจสิ่งเหล่านั้นอย่างถ่องแท้ ซื่อเหลินกล่าว จางลั่วเฉินกล่าวว่าย้อนกลับไปตอนที่ข้าอยู่ที่ภูเขาเซียนจีข้าได้เก็บลำต้นของต้นพฤกษาเทียมฟ้ามาตอนนี้ต้นอ่อนของต้นพฤกษาเทียมฟ้ากำลังดึงพลังศักดิ์สิทธิ์และกรดจากลำต้นหากเจ้าสามารถฝึกฝนร่วมกับต้นพฤกษาเทียมฟ้าได้เจ้าจะได้รับประโยชน์มากมาย ข้าสามารถทำได้อย่างนั้นเหรอ สื่อเหลินเผยให้เห็นท่าทางความคาดหวัง จางลั่วเฉินพยักหน้าแน่นอนสิเหตุผลที่ข้ามาที่นี่นอกเหนือจากการรับยันสยบโลหิตข้ามหาเซียนแล้วก็คือเพื่อพาเจ้าเข้าสู่โลกฟ้าดิน แม้แต่ต้นอ่อนของต้นพฤกษาเทียมฟ้าก็คิดว่าเจ้ามีพรสวรรค์ที่มีแนวโน้มมากและจะประสบความสำเร็จแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วและเจ้าสามารถรับแรงกดดันจากท่านลุงสื่อและผู้อาวุโสได้ต้นอ่อนใหม่และลำต้นดั้งเดิมของต้นพฤกษาเทียมฟ้ามีต้นกำเนิดเดียวกันและทั้งสองสามารถรวมเข้ากันได้ตามธรรมชาติ เมื่อทั้งสองถูกรวมเข้าด้วยกันแม้ว่าต้นอ่อนของต้นพฤกษาเทียมฟ้า จะไม่สามารถเติบโตได้เท่าที่เคยเป็นมาแต่ก็ยังไม่แตกต่างกันมากนัก เมื่อถึงเวลานั้นต้นอ่อนของต้นพฤกษาเทียมฟ้าจะสามารถสนับสนุนโลกฟ้าดินได้อย่างแท้จริงและช่วยให้โลกฟ้าดินมีเงื่อนไขในการบรรลุความเป็นเทพได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ด้วยการหลอมรวมของต้นอ่อนและลำต้นของต้นพฤกษาเทียมฟ้า สภาพการฝึกฝนของโลกฟ้าดินจะดีขึ้นเรื่อยๆ และจะไม่น้อยไปกว่าโลกคุนหลุนที่ฟื้นคืนชีพ ให้เวลาอีกสักหน่อยโลกฟ้าดินจะสามารถสร้างชนชั้นสูงจำนวนมากได้อย่างแน่นอน พี่จางขอบคุณมากนะ ซื่อเหลินพูดอย่างจริงใจมาก ตั้งแต่พวกเขาพบกันจางลั่วเฉินช่วยเหลือเขามาหลายครั้งแล้วและเขาก็จำมิตรภาพนี้มาตลอดหากวันหนึ่งเมื่อจางลั่วเฉินต้องการเขาไม่ว่าจะเป็นการปีนภูเขาดาบหรือดำดิ่งลงสู่ทะเลเพลิงเขาก็จะไม่ขมวดคิ้วด้วยซ้ำ จางลั่วเฉินยิ้มออกมาข้าเคยพูดไปแล้วเราเป็นพี่น้องกันฉะนั้นอย่าคิดมากเลย มาดื่มกันเถอะเป็นโอกาสที่หายากที่จะได้ผ่อนคลาย ตกลงเรามาดื่มกัน ซื่อเหลินพยักหน้าและยิ้มการมีเพื่อนที่ดีเช่นนี้ในชีวิต ซื่อเหลินจึงไม่เสียใจเลยขณะที่ทั้งสองกำลังดื่มพวกเขาก็พูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่น่าสนใจต่างๆและดูผ่อนคลายเป็นพิเศษ จนกระทั่งซื่อเหลินเมาเล็กน้อยพวกเขาก็หยุด หลังจากกล่าวคำอำลาสื่อมิงหยวนและสื่อเฉียนคุน สื่อเหลินก็เข้าสู่โลกฟ้าดินเขาหวงแหนโอกาสนี้เป็นอย่างมาก และจางลั่วเฉินก็ไม่ได้อยู่ที่บริเวณตระกูลเจิ้นหยูอีกต่อไป หลังจากยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้วจางลั่วเฉินก็กล่าวคำอำลา ด้วยความที่นักพจน์เต่าตัวน้อยอัศจรรย์คอยซ่อมแซมจารึกศักดิ์สิทธิ์โบราณอยู่ตลอดเวลาและด้วยการที่สื่อมิงหยวนยึดป้อมปราการไว้ แม้ว่าโลหิตอมตะจะยังคงเก็บงำความคิดที่ชั่วร้ายอยู่มันก็คงเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะบุกเข้าไปในสุสานกระบี่มิงหวัง ในช่วงเวลาสั้นๆจางลั่วเฉิน รีบกลับไปที่สำนักโลหิตเทพ ทันทีที่เขากลับมาจางลั่วเฉินก็สังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ จางลั่วเฉินมีปัญหาใหญ่แล้ว เซียวเฮยปรากฏตัวดวงตาของเขาเคร่งขรึม จางลั่วเฉินถามอย่างรวดเร็วเกิดอะไรขึ้น ทันทีที่เจ้าจากไปเยียนหลี่เหลินเจ้าหมาแก่ก็ปรากฏตัวขึ้นมาและกวาดต้อนพาแม่หนูหลิงซีออกไป เซียวเฮยกล่าวอย่างเคร่งขรึม เมื่อได้ยินสิ่งนี้ดวงตาของจางลั่วเฉินก็เปลี่ยนไปจริงจังทันทีขณะที่คิ้วของเขาขมวดลึก ผู้อาวุโสสูงสุดปรากฏตัวและพาหลิงซีออกไปอย่างนั้นเหรอ สถานการณ์นี้เป็นสิ่งที่เขาไม่คาดคิดจริงๆดูเหมือนว่าคนที่อยู่ในเหวลึกไร้ขอบเขตแทบรอไม่ไหวที่จะพาข้าไปพบนาง ขณะที่จางลั่วเฉินคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นทันที ในขณะที่เขาพูดอย่างนั้นเขาก็จ้องมองไปยังทิศทางของเหวลึกไร้ขอบเขต ในขณะนี้คงรันโยและคนอื่นๆมาจากถนนบนภูเขาและรวมตัวกันอยู่ข้างๆจางลั่วเฉิน ศิษย์น้องข้าขอโทษเราไม่สามารถปกป้องศิษย์น้องหญิงของเราได้ เปาลี่แสดงท่าทางโทษตัวเอง จินวี่กล่าว เจ้าจราคนนั้นมีพลังมากเกินไปเขาจับเราด้วยความประหลาดใจและพานางไปเลยเมื่อถึงเวลาที่เราไล่ตามหลังเขาไปเขาก็พานางเข้าสู่เหวลึกไร้ขอบเขตแล้ว จางลั่วเฉินส่ายหัวข้าไม่สามารถตำหนิเจ้าได้หรอก อดีตจักรพรรดิคนที่สิบในอดีตจะจัดการได้ง่ายได้ยังไง ข้าเข้าใจเจตนาของบุคคลในเหวลึกไร้ขอบเขตแล้ว การจับหลิงซีไปมีไว้เพื่อบังคับให้ข้าไปที่นั่น และด้วยเหตุนี้ข้าจะทำให้ความปรารถนาของนางเป็นจริง จางลั่วเฉินเจ้ามีแผนการจะทำอะไร เซลเฮยถามทันที จางลั่วเฉินกล่าวอย่างเย็นชา ไปที่เหวลึกไร้ขอบเขต อย่าหุนหันพลันแล่นนะ เหวลึกไร้ขอบเขตไม่ใช่สถานที่ที่เป็นมิตรเลยแม้ว่าเจ้าตอนนี้จะแข็งแกร่งแล้วแต่มันก็ยังเต็มไปด้วยอันตรายถ้าจะลงไปสู่ชั้นที่สองของเหวลึกไร้ขอบเขตนะ เซียวเฮยโน้มน้าวอย่างรวดเร็ว จางลั่วเฉินหายใจเข้าลึกๆและพูดว่า ไม่ว่าจะอันตรายแค่ไหนข้าก็ต้องไปที่นั่น ตอนนั้นคือชื่อคุณหลุนตอนนี้คือหลิงซี ถ้าข้าไม่ไปที่เหวลึกไร้ขอบเขต มีเพียงสวรรค์ที่รู้ว่านางจะมุ่งเป้าไปที่ใครอีกนอกจากนี้ข้ามีคำถามมากมายที่สามารถหาคำตอบได้ในเหวลึกไร้ขอบเขตเท่านั้น เหวลึกไร้ขอบเขตเป็นสถานที่ที่เขาต้องไป และในสถานการณ์นี้เขาไม่มีทางเลือกเลย เขาต้องการดูว่าบุคคลนั้นในเหวลึกไร้ขอบเขตกำลังทำอะไรอยู่ พี่ชายข้าจะไปด้วย คงรันโยกล่าวทันที พวกเราด้วย เปาลี่และคนอื่นๆก็พูดเช่นกัน ฮันเสเวียพูดทันทีอาจารย์ข้าก็อยากไปเหมือนกัน สีหน้าของจางโม่เฉินเคร่งขรึม ข้าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการเดินทางครั้งนี้สู่เหวลึกไร้ขอบเขต ดังนั้นข้าจึงไม่อยากให้ใครไปกับข้า นอกจากนี้โลกปีศาจทมิฬยังประสบกับความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่และจะไม่ล้มเลิกสิ่งนี้อย่างแน่นอน สำนักเทพโลหิตต้องการผู้มีอำนาจในการยึดป้อมข้าหวังว่าผู้เจ้าทุกคนจะสามารถช่วยปกป้องสำนักได้ในขณะที่ข้าไปที่เหวลึกไร้ขอบเขตไม่ได้นะเหวลึกไร้ขอบเขตอันตรายเกินไปเราไม่สามารถปล่อยให้มีความเสี่ยงนั้นอยู่กับเจ้าคนเดียวได้ หัวของเปาลี่สั่นยิกยิก จางลั่วเฉินพูดอย่างจริงจัง ศิษย์พี่ห้า ข้าไม่ใช่ศิษย์น้องคนเล็กที่ต้องการการปกป้องจากเจ้าเหมือนในอดีตแล้วนะ มีบางสิ่งที่ข้าต้องเผชิญด้วยตัวเองไม่เช่นนั้นข้าจะไม่มีวันเติบโต เมื่อเห็นดวงตาที่แน่วแน่ของจางลั่วเฉินเปาลี่และคนอื่นๆก็รู้ว่าไม่ว่าพวกเขาจะพูดอะไรพวกเขาไม่มีทางเปลี่ยนใจจางลั่วเฉินได้ เอาละดูแลตัวเองด้วยนะศิษย์น้อง สัญญากับเราว่าจะกลับมาอย่างปลอดภัย เมื่อมีพวกเราอยู่เจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสำนักเทพโลหิต เปาลี่ตบไหล่ของจางลั่วเฉินขณะที่เขาพูดอย่างนั้น จางลั่วเฉินไม่ได้พูดอะไรอีกและเพียงพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า และเข้าไปสู่ภูเขาหิมะโบราณ ในขณะที่เขาเร่งรีบไปยังเหวลึกไร้ขอบเขต ไหลไปตามสายน้ำโดยไม่ชักช้าแม้แต่นาทีเดียวเขาหวังเพียงว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับมู่หลิงซีและฉือคุหลุน ไม่เช่นนั้น ไม่ว่าบุคคลในเหวลึกไร้ขอบเขตจะเป็นใครก็ตามจางลั่วเฉินจะไม่หยุดพักจนกว่าด้านใดด้านหนึ่งจะล้มลงครู่ต่อมาจางลั่วเฉินก็ปรากฏตัวขึ้นใกล้กับเหวลึกไร้ขอบเขต เมื่อยืนอยู่บนขอบของเหวลึกไร้ขอบเขตและจ้องมองไปที่นั่น เบื้องล่างมันมืดมนมากและลึกลงไปราวกับว่าสามารถกลืนทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในนั้นได้ เมื่อจางลั่วเฉิน มาที่เหวลึกไร้ขอบเขตเป็นครั้งแรก เพื่อช่วยเซียนหนังสือสามารถความสามารถในตอนนั้นเขาอ่อนแอเกินไปและไม่ทราบสถานการณ์เฉพาะที่ด้านล่างของเหวลึกไร้ขอบเขตดังนั้นเขาจึงต้องเสี่ยงที่จะกระโดดลงไปจากด้านบน ต่อมาจางลั่วเฉินกลับมาจากประตูแห่งความตาย แต่ด้วยความบังเอิญได้มาถึงชั้นแรกของเหวลึกไร้ขอบเขต และได้พบกับร่างแยกเซียนของประมุขสำนักเทพโลหิตคนก่อนซึ่งเกือบจะเสียชีวิตในกระบวนการนี้ มันเป็นการปรากฏตัวของผู้อาวุโสสูงสุดเหยียนลีเหลินที่ทำให้เขาหลบหนีไปได้ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจางลั่วเฉินก็รับภารกิจปกป้องสำนักเทพโลหิต ในช่วงสองครั้งแรกจางลั่วเฉินเพิ่งไปถึงระดับแรกของเหวลึกไร้ขอบเขตเท่านั้นและเขาไม่รู้ว่าชั้นที่สองจะมีอะไร หรือมีอันตรายอะไรแอบแฝงอยู่ที่นั่น ทันใดนั้นจางลั่วเฉินก็ส่ายหัวและพูดว่า ลันโย ข้ารู้ว่าเจ้าตามข้ามา ทันทีที่เสียงของเขาหายไปร่างของคงลันโยก็ปรากฏตัวขึ้นในอากาศเบาๆและพูดว่า พี่ชายเจ้าควรรู้ว่าเจ้าไม่สามารถหยุดข้าได้ เจ้า ข้าไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับเจ้าได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย จางลั่วเฉินหมดหนทาง ฝ่าบาท ในที่สุดท่านก็มาถึงแล้ว ทันใดนั้นก็มีเสียงแผ่วเบาดังมาจากความมืด จางลั่วเฉินหันศีรษะและมองลงไปในเหวลึกไร้ขอบเขต ยักษ์ใหญ่ค่อยๆโผล่ออกมาจากความมืด มันเป็นสัตว์โลหิตที่มีสองปีก แผ่ไอพลังที่ทรงพลังอย่างมากเทียบไปกับราชาเซียนขั้นที่เก้า ที่ด้านหลังของ ที่ด้านหลังของสัตว์โลหิตมีร่างอันสง่างามที่จางลั่วเฉินคุ้นเคย นางเป็นภรรยาของประมุขคนก่อนของสำนักเทพโลหิตชีวี่ฉี ปีศาจผู้ล่อลวงผู้โด่งดัง จางลั่วเฉินตะคอกอย่างเย็นชาและกล่าวว่า ชิววี่ฉี เจ้าบังคับพาใครบางคนไปบังอาจมาก และตอนนี้เจ้ากล้าปรากฏตัวต่อหน้าข้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าฆ่าเจ้าจริงๆเหรอ ฝ่าบาท เหตุใดจึงโกรธเช่นนั้น ข้าแค่ทำตามคำสั่งเท่านั้น และข้าก็เชิญพวกเขามาเป็นแขกด้านล่างเท่านั้น และไม่ได้ทำร้ายพวกเขาเลย เมื่อฝ่าบาทตามข้าลงมา ท่านจะพบพวกเขาในไม่ช้า ชิววี่ฉีกล่าวอย่างใจเย็น ตามคำสั่งอย่างนั้นเหรอ คำสั่งของใคร ใครคือเจ้านายของเจ้า จางลั่วเฉินถามอย่างเย็นชา ชิวี่ฉีกล่าว ฝ่าบาท ท่านน่าจะรู้คำตอบในใจอยู่แล้วจะถามทำไมมีความจริงบางอย่างที่ท่านต้องเผชิญในท้ายที่สุด ตามข้ามาเถอะ เจ้าให้ข้าขึ้นขี่สัตว์โลหิตตัวเดียวกับเจ้า ไม่กลัวว่าข้าจะฆ่าเจ้าอย่างนั้นเหรอ ดวงตาของจางลั่วเฉินเย็นชา ชิวี่ฉียิ้มอย่างมีเสน่ห์และกล่าวว่า แน่นอนข้ากลัว ดังนั้นข้าจึงเตรียมสัตว์โลหิตอีกตัวหนึ่งไว้สำหรับท่านโดยเฉพาะ เชิญฝ่าบาท ขณะที่เสียงของชิวี่ฉีดังขึ้น ยักษ์อีกตัวหนึ่งก็ค่อยๆโผล่มาจากความมืด และไอพลังที่เปล่งออกมานั้นไม่ได้อ่อนแอไปกว่ายักษ์ตัวใหญ่ของชีวี่ฉีเลยแม้แต่น้อย แต่แข็งแกร่งกว่าเล็กน้อยด้วยซ้ำ จางลั่วเฉินเหลือบมองสัตว์โลหิต และพุ่งไปที่หลังของมัน คงลันโยไม่ได้พูดอะไร และทำตามจางลั่วเฉินทันที พวกเขามาถึงเหวลึกไร้ขอบเขตแล้ว และไม่มีเหตุผลที่จะถอยกลับไปในตอนนี้ ชีวี่ฉีเหลือบมองคงลันโยและในดวงตาของนางมีความหวาดหวั่นเล็กน้อย แต่นางไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่ว่าในกรณีใด งานของนางคือการเชิญจางลั่วเฉินเข้าสู่เหวลึกไร้ขอบเขต และไม่ว่าเขาจะเป็นเพื่อนหรือไม่ก็ตาม มันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของคำถาม และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน